บ่เคยเซอร์วง service อย่างเลยนะครับก็เลยให้เฮามาตรวจเช็คลูกค้าเขามาบอกว่าขับรถเรา กระชากแล้วมันมีเสียงดังนะครับเป็น mu X เอ้ย mu seven อีซู ดีเอ้ย mu seven แหละคือมาดีมงดีแม็กอย่างก่อนเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับคือพวกกากบาทจุดครับตอนนี้เดี๋ยวครับเลยไม่จอกระแดนสิได้ยินเสียงอยู่ พามาลองฟังเสียง ได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้ชัดเจนเลยดังมาจากตรงกลางนะครับเบื้องต้นสันนิษฐานว่า กากบาท น่าจะแตกเพราะว่ารถคันนี้ ถามลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าบ่เคยเห็นอย่างมาเลยเกี่ยวกับพวกช่วงล่างช่วงล่างข้างหน้าก็บ่เคยเห็นพวก เพลากลางก็บ่เคยเห็นบ่เคยเซอร์วง service อย่างเลยนะครับก็เลยให้เฮามาตรวจเช็คเพราะว่าลูกค้าขับแล้วบ่มั่นใจเพราะว่ามันมีเสียงดังเสียงดังแบบ ขับทางไกลอ่ะ เราย่านเราย่านมันมันเกิดอุบัติเหตุนะครับเห็นเข้ากันอยู่เคยเห็นบ่กากบาทรุดใส่รถบรรทุกหรือเปล่าบ่แน่ใจนะเรา ถึงหน้าเพิ่นอ่ะ เคสนี้ก็คล้ายๆกันนะครับถามมันหลุดนะครับมันมีโอกาสที่เศษกากบาท มันจะกระเด็นเข้าหาตัวคนขับผู้ร่วมเดินทางนำนะครับที่ขับนำหลังนั่นแหละ ก็อันตรายนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งว่ามันแตกมันแตกเละขนาดใดนะครับเพราะว่าเสียงมันดังชัดเจนเลยน่าสิ นักเติบอยู่ฮะนี่ ยกรถขึ้นแล้ว พามาเบิ่ง ต้นตอของเสียงคันนี้ลูกค้าบอกว่าขับเร็วๆแล้วสั่นน้ำเด้ สั่นทั้งคันน้ำ ก็เลย มาตรวจเช็คให้อาการสั่นอ่ะ บ่ต้องสืบเลย ตุ๊กตาเผากลางในไปน้ำแล้วนะครับตุ๊กตาเพลากลางคือมันเป็นยางประคองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันดับแรกอ่ะมาเบิ่งเสียงก่อนเสียงที่มันชัดเจนคืออยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาท้ายห้องนี่เห็นบ่ เห็นนี่บ่ เห็นบ่เนี่ยยังเนี่ย ขาดไปเบิดแล้วนะครับนี่แหละไอ้ที่มันเป็นข้าวกันก็คือไอ้นี่แหละที่มันหลุดออกอ่ะ มันหลุดออกจากตัวเนี้ยพอมันหลุดออกปุ๊บอ่ะมันกระเด็นไปใส่รถข้างหลังนะครับ เนี่ยอาการที่มันสั่นนี่มาเบิ่ง เห็นบ่ ลูกยางตุ๊กตาเพลากลางนะครับ มันขาด เนี่ยฉีกชัดเจนเลย เวลาขับเร็วๆแน่นอนอ่ะมีสั่นเบิ่งดิโยกเบาๆยังได้ยินเสียงอ่ะ เบิ่งมันค้อนเนี่ยเบิ่งมันค้อน เห็นมันค้อนบ่ เนี่ยจังหวะเนี่ย เอ๊ะเห็นเนาะ ปกติมันต้องค้อนบ่ได้เด้มันให้ตัวได้เห็นบ่นี่ เนี่ย ถ้าสมมติถ้ามันขาดอะ รถขับบ่ได้นะครับถึงเติมคันเร่งหลายปานใดอะ รถก็วิ่งบ่ออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นทรงเป็นตัวทรงกำลังมา ไอ้เฟืองท้ายมาเข้าหลังนะครับมันขับเคลื่อนล้อหลัง กะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับว่าเสียง ที่มันดังแห้งขนาดนั้นมันสิหายบ่เดี๋ยวแก้ไขให้ลูกค้า โอ้เสียงดังมาแล้วแล้ว อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติม หูโชคหลังนี่นี่นี่ ขาไปเบิดแล้วนะครับ ตามอยู่กันใช้งานแหละเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขา service กับเปลี่ยน ตัวบอกกี่บาท ถ้าบ่เปลี่ยนเนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้ง come on come on เนี่ยถ้าเขาบ่เปลี่ยนนะครับยางมันแตกเพราะยางมันแตก หูโช้คที่มันเป็นเหล็กนะครับมันจะถูกับแป้น พอถูกับแป้นเฮ็ดให้หยัง เหล็กกับเหล็กสีกันหนึ่งแหละเสียงดังสอง ถ้าหูโช้คมันขาด โช้คเนี่ยมันสิหลุดลงมานะครับ แต่แต่มันบ่หล่นเด้มันสิหลุดลงมาซื้อเพราะว่าหูบนมันยังอยู่แต่ข้างล่างอ่ะมันสิบ่อยู่นะครับก็นี่ กากบาทเขาเปลี่ยนแล้วมาเบิ้งมาเบิ้ง เนี่ย เนียนๆเลยนะครับเนียนๆเลยสามตัว สามตัวแล้วก็มีตุ๊กตาพ่อกลางเห็นบ่ไม่กิ๊กเลยนะครับบ่มีขาดนะครับ อาการสั่นหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเดี๋ยว พามาฟังเสียง พามาฟังเสียงว่ามันสิหายหรือบ่หาย แต่การันตีว่าหายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมารอชม เอารถลงก่อน มาแล้วลงรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง เดี๋ยวขยับให้ฟัง ว่า มีเสียงดังบ่ ได้ยินอยู่บ่ บ่ได้ยินก็ไปว่าเงียบกริบหายเดี๋ยวเอาไปลองขับเบิ่งนะว่าอาการสั่นสิหายบ่ นี่มาออกลองให้ลูกค้านะครับว่าอาการ สั่น เวลาขับเร็วๆหายบ่นะครับ กับ ลองเสียงดังเวลากระชาก เดี๋ยวพากระชากเบิ่งเด้อ เงียบกิ๊บ นะครับถ้าถ้ามันดังอ่ะมันสีเสียงดังชัดเจนเลยมันสีดังกึกขึ้นมาแห้งๆ
เค้กรถเลย
เพราะว่า เพลากลางอ่ะมันอยู่กลางลำเลยอยู่กลางลำเลย
ชัดเจนอยู่แล้ว
มันดีเขาดังเขามาใน body เลยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณแปดสิบ เดี๋ยวขอทางตรงๆแน่หน่อยบนตอนนี้ทางมันโค้งไหลนะครับ สิได้ลองยาวๆน้ำมันก็สิเบิดเด้ ลูกค้าขั้นใดเข้ามานะครับตรวจเช็คช่วงล่างก็
เช็คน้ำมันพร้อม
เติมน้ำมันมาให้นะ
เช็คน้ำมันพร้อม
เบิดกลางทางมามันได้เข็นดินี่ครับพาลองสัก ประมาณร้อยสิบร้อยยี่แล้วกัน ว่า มันจะมีอาการสั่นบ่
ความเร็วระดับใช้งานปกติ
แมน ครับทางไกลเฮายืนพื้นอยู่แล้วร้อยร้อยสิบร้อยยี่นะครับ ไป อันนี้อยู่ร้อยสิบนะครับ บอรู้สึกสั่นเข่า body นะครับแต่ว่าสั่นพวงมาลัยนะครับ <laughs> อันนี้การสั่นพวงมาลัยผมเช็คให้ลูกค้าแล้วนะคือพวกลูกหมากนะครับลูกหมากขั้นชักลูกหมากแหลกปีกนกบนปีกนกกลาง ไปหมดแล้ว
ลูกค้าเปลี่ยนวะ
ลูกค้าบอกว่าพอก่อนงบจำกัด เอาแค่ พวกที่มันเสียงดังชัดเจนก่อนก็คือพวกตุ๊กตากับกากบาทกะบ่เป็นหยังรอบหน้าค่อยมาใส่บริการกันไหมครับ ตามงบจัดให้ตามงบ แล้วเหรอดินี่
เหลือละ
เหลือถ่ายรูปส่งงาน
เวลาจากนาทีวะ
คันนี้ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง นะครับสองชั่วโมง กะมื้อนี้คิวบ่ค่อยหลายปานใดกะเร็วแน่มื้อใดคิวยาวก็สิท่าโดนแน่นะครับ ผู้ใดที่เขามาใช้บริการก็เข้ามาได้นะครับ NRS Shop ทุกๆสาขา
ปิดเลยปะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาตรวจเช็คช่วงล่างฟรีนะครับฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายจักบาท เขามาโหลดหรือสิเขามาเช็คช่วงล่างมากินน้ำ ก็ฟรีคือกันนะครับ น้ำเปล่านะ <laughs> ถุงลมอ่ะถุงลมกำลังมาแรงมีชุดโปรโมชั่นนำเด้อผู้ใดมาสากอะโอดเด้อครับเด้อ
มาแรงเลยตอนนี้
ราคาเราเล่าเลย จับแหนบจับเผามาเลือกเบิ่งเอา นิ่มอีหลีครับไปลองมาแล้ว นิ่มนิ่มนิ่ม
นี่เห็นปะ
ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับ สำหรับคนที่บ่ได้บรรทุกหลายบันไดอยากได้ส่งจอดกองกะเข้ามาได้เลย
เอาหลังมันเป็นเงา
ฝากไว้น้ำนะครับ เอ็น ไอ Shop ทุกๆสาขา
ฝากสามรอบแล้ว
สวัสดีครับ
Set up by N R S Shop.